คุณกำลังอยู่กับผมครูปั๊มในช่อง Pump Up Channel นะครับ ช่องที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย up skill ความสามารถของตัวเองให้ smart ยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านการทำ Present การทำสไลด์ Presentation นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งวิธีการที่จะไปให้ถึงความสำเร็จอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ การโฟกัสที่ วันนี้เราจะทำให้ดีกว่าเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวคิดหรือหลักคิดหนึ่งที่พาผมมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับ ก็คือผมจะพยายามพัฒนา งานของผมทุกชิ้นนะครับ งานการทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ไม่ได้เฉพาะการทำ presentation นะครับ สมมุติว่าผมจบโปรเจกต์นี้นะครับ โปรเจกต์หน้าผมต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมจะมองเป็นงานๆไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย จะเหมือนกับพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มันไปขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับหลักจิตวิทยาหรือหลักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปนะครับว่า ถ้าเราหยุดอยู่กับที่นะครับ ลองสังเกตดูก็ได้นะครับว่าถ้าคนที่เกษียณอายุหรืออะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเขาหยุดอยู่กับที่เขาไม่มีความปรารถนาในการที่จะทำอะไรหรือจะ มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรแล้วนะครับ เขาก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวแล้วก็แห้งเฉาไปนะครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็ถึงขนาด เสียชีวิตเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพยายามที่จะ เหมือนกับ boost up ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยการที่เราต้องตั้ง target เอาไว้ว่าครั้งหน้าเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ ครั้งหน้าเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนเอาไปใช้กันนะครับ ก็เอาไปทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้นะครับ ผมครูปั๊มนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างที่ของวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับ รับทุกคำติชมนะครับ ขอบคุณมากครับ